อ่ะสวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการออกแบบนะครับ ตรงแบนเนอร์ตัวนี้ก็คือนะครับคล้ายๆเป็นหัวเรื่องที่เป็นรูปภาพตัวนี้นะครับ เพราะถ้าเกิดเราใช้ตัว template ที่เขามีอยู่เนี่ยก็อาจจะไม่ถูกใจนะครับ เราสามารถออกแบบให้มันสวยงามได้ โดยใช้โปรแกรม PowerPoint นะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ ก็เปิดโปรแกรม PowerPoint ขึ้นมานะครับ ก็ลบพวก สองสาม กล่องตรงนี้ทิ้งไปเลย วิธีการออกแบบปกของ Google Form นะครับหมายถึงว่าตัวแบนเนอร์ตัวเนี้ยนะครับ มันจะมีขนาดอยู่นะครับ ซึ่งเราจะต้องกำหนดขนาดให้ได้ตามนี้นะ ถ้าเครื่องของใครนะครับ ตัวโปรแกรม PowerPoint หน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ ก็กำหนดตามนี้เลยครับ ก็คือกว้าง ห้าสิบหกจุดสี่สี่ สูง สิบสี่จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ถ้าหน่วยของเครื่องใครเป็นนิ้ว ก็ตามนี้ครับ ยี่สิบสองจุดสองสอง สูง ห้าจุดห้าห้า ครับ อ่า คราวนี้ก็ปรับให้ตรงกันนะครับ ของผม ห้าสิบหกจุดสี่สี่ นะครับ อ่า เราก็ไปที่ออกแบบครับ ไปที่ขนาดสไลด์ครับ นะฮะ แล้วก็กำหนดขนาดสไลด์แบบกำหนดเองครับ ก็เลือกเป็นแนวนอน แนวนอนนะครับ ให้หมดเลย เปลี่ยนครับ กว้างตามค่าที่เราปรับเมื่อกี้ครับ ห้าสิบหกจุดสี่สี่ นะ หน่วยผมเป็นเซนนะครับ แล้วก็ สิบสี่จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ กว้างกับสูงนะครับ อ่า ตรงนี้กว้างกับสูงตามนี้เลยนะครับ ถ้าของใครหน่วยเป็นนิ้วก็ปรับค่าเมื่อกี้เลยนะครับ คราวนี้ก็พอเราตั้งเสร็จเราก็กดตกลงครับ ขยายให้ใหญ่สุดไปเลยครับ ปึ๊บ อ่า เราก็ได้แนวนอนแบบนี้ละ กระดาษประมาณนี้นะครับ เราก็ออกแบบได้เลยครับ เราก็ใส่พื้นหลังตามที่เราชอบได้เลย อ่า ผมใส่ตัวนี้แล้วกันนะครับ เป็น PowerPoint ดูสีแดงมันจะดูสวยกว่า อ่า แล้วก็ใส่ข้อความตามที่ตั้งใจได้เลย อันนี้ผมขออนุญาตเอารูปที่ผมได้เตรียมมาแล้ว อ่า มาใส่เลยครับ ปึ๊บ โอเค สุดตรงนี้นะครับ อ่า ใส่คำพูดหน่อย แต่ผมเอารูปหน่อยนะครับ ผมเอารูปของสุดหล่อนี้มาใส่หน่อยครับ อยู่ที่อบรม อ่า เดี๋ยวผมเอารูปคนนี้มาใส่ อ่า นะครับ ถ้ารูปนี้มาใส่มันจะติด background ข้างหลังใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราใช้เว็บหนึ่งชื่อว่า บี จี Remove เป็นตัวดูดนะครับ จะได้สวย เผื่อว่าคุณครูจะได้เอารูปตัวเองมาใส่นะครับ เอารูปตัวเองมาใส่ จะได้ดูแบบนิดนึง เราเจ้าของวิชาว่าเถอะ นี่นะครับ ไปที่เว็บ บี จี Remove ตัวนี้เลยครับ บี จี Remove แล้วก็จะเจอตัวนี้ครับ เว็บตัวนี้นะ คุณครูคลิกเข้าไปได้เลยครับ เว็บอัจฉริยะตัวหนึ่งเลย ก็กด Upload Image ครับ ก็ไปเอาภาพตรงนั้นมาใส่เนาะ เดี๋ยวมันจะดูดพื้นหลังออกมาเลยนะครับ คุณครูก็คงเคยใช้บ้างแล้วนะครับตัวนี้ อ่านะครับ จากที่เป็นแบบที่มีพื้นหลัง ก็มีพื้นหลังมันก็จะสวยนะครับ เวลาโหลดลงมา คราวนี้เราก็ไปเปิด PowerPoint แทรกมาเอารูปคุณครูมาใส่นะครับ ผมอยู่ที่ดาวน์โหลด นี่นะครับ ดูดีมีชาติตระกูลเลยนะ นี่นะครับ หรือถ้าเกิดเราจะให้กลับฝั่งก็สวิตช์กลับมาครับ นี่นะครับ สมมตินะฮะ อ่า คราวนี้ก็ใส่คำพูดครับ ใส่กล่องข้อความก็มา อันนี้ถึงขั้นนี้แล้วคุณครูน่าทำเป็นแล้วนะครับ ชื่อให้ตรงกับหัวข้อนะครับ อ่า ทดสอบความรู้ ชื่อให้ใหญ่ๆนะครับ เพราะเวลาเขาไปอยู่ในตัวของ Google Form แล้วมันจะมองไม่ชัดนะครับ ตรงข้อความเนี่ยเอาให้ใหญ่ไปเลยครับ อย่างนี้นะครับ บางทีรูตรงนี้มันจะใหญ่แต่พออยู่ใน Google Form เนี่ยไม่ได้ใหญ่อย่างที่เราคิดนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมให้โตนิดนึง ปรับได้ตามที่ต้องการได้เลยนะครับ <coughs> อ่าสมมติว่าโอเคกับตัวนี้ละนะครับ เราก็เซฟไว้ เดี๋ยวตัว template ตัวอย่างตัวนี้เดี๋ยวผมแปะไว้ให้ใต้ลิงก์นะครับ เผื่อว่าคุณครูไม่ต้องไปปรับขนาด เปลี่ยนแค่ข้อความคำพูดพื้นหลังก็ใช้ได้เลยนะครับ เราก็เซฟไปก่อนนะครับ เขียนว่าปกแล้วกันนะครับ ปก Google Form โอเคปก Google Form ครับ บันทึกปึ๊บอ่ายังใช้ไม่ได้นะครับ การบันทึกเมื่อกี้เป็นบันทึกไฟล์ของ PowerPoint เฉยๆ ถ้าจะใช้ได้มันต้องเป็นภาพครับอ่าคุณครูก็ไปที่ไฟล์นะครับ ส่งออกก็ได้นะครับ ส่งออกถ้าเป็นเวอร์ชันนี้ก็ทำได้นะครับ แล้วก็มาคำว่าเปลี่ยนชนิด หรือบันทึกเป็นก็ได้ครับ บันทึกเป็นดีกว่าอ่าแล้วก็เลือกที่ตำแหน่งที่อยากจะเก็บ แล้วก็เลือกนามสกุลครับ ตรงนี้สำคัญตรงนี้ครับ ต้องเป็นนามสกุล เจ พี จี หรือโปรแกรมหรือนามสกุล พี เอ็น จี อันไหนก็ได้นะครับ JPEG ก็คือนามสกุลที่มีไม่โปร่งหลัง พี เอ็น จี คือภาพโปร่งหลังอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ภาพเรามันไม่โปร่งหลังทั้งคู่เลยครับ เลือกอันไหนก็ได้นะครับ พอเราทำพื้นหลังไว้แล้วเอาผมเป็น JPEG แล้วกันนะครับ เป็นอะไรที่เราคุ้นเคยกันดี อ่า แล้วก็ก็ถามว่าสไลด์ทั้งหมดไหมก็เราก็เลือกสไลด์นี้เท่านั้นที่จะแปลงเป็นภาพ อ่า เราก็ได้ภาพมาแล้วหนึ่งภาพใช่ไหมครับ นี่ นี่ก็เป็นภาพหนึ่งภาพนะ คราวนี้เราก็มาใส่ในปกของตัว Google Form สวยๆได้เลยครับ ก็ไปคลิกที่ไหน ถ้าเกิดเมนูนี้หายไปก็ไปที่นี่ครับ ปรับแต่งธีม เอาออกไปเลยครับ แล้วก็เลือกรูปใหม่ แล้วก็อัปโหลดมาเลยครับ เรียกดู ก็ไปเอา ภาพที่เราได้ทำเมื่อกี้มาใส่มันจะพอดีครับขนาด เป๊ะ ถ้าไม่ปรับขนาดอย่างเงี้ยมันจะไม่สวยเลยนะครับ กดเสร็จสิ้นเลยครับไม่ต้องไปปรับอะไรละ นี่นะครับ เราก็ได้ PowerPoint สวยๆมาแล้วนะครับเห็นไหมฮะ นี่ก็จะได้ขนาดที่ใกล้เคียง นะครับถือว่ากำลังดีเลยนะครับ อ่าคราวนี้ก็เราก็ออกแบบ นะครับให้มันสวยงามได้ เห็นไหมฮะดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับ จากที่เป็นแบบ ปกติเมื่อกี้ เดิมๆนะครับใครเห็นแล้วก็จะจำเจฮะก็ใส่รูปเราก็จะดูดีขึ้นคราวนี้เราลองดูดิฮะหน้าตาในออนไลน์จะเป็นยังไงนี่ก็ประมาณนี้ครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับนี่ โอเคนะครับก็เป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆที่จะช่วยให้ ข้อสอบหรือการทำ Google Form ในตัวปกตัวอะไรเงี้ยมันดูดีขึ้นนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ